ตาม limited legendary โปเกมอนใหม่ให้ทุกคนตัวละครที่มาใหม่นั่นก็คือ Manaphy ให้ทุกคนโอ้โห ตัวละครสายธาตุน้ำเหมาะสงกรานต์พอดีเลยครับทุกคนนะ เดี๋ยวหน้านายมาผิดเกมหรือเปล่าเพื่อน โอเคไหนเรามาดูซิอ๋อน่าจะเป็นแบบเดิมนะทุกคนแบบ Legendary Sale เหมือนกันนะนี่โอ้โหที่หนึ่งนี่สิบ point เองเหรอนี่คือผมมีอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบ point นะทุกคนตอนนี้คือผมไม่ขึ้นที่หนึ่งเหรออ๋อน่าจะประมาณนั้นอะไรไม่รู้นะช่างมันเถอะโอเคมาคือผมมีแผนการทุกคนถึงแม้ผมจะไม่ได้ตัวละครเธอมาเนี่ยผมก็สามารถรีวิวสกิลให้ได้แล้วก็เรามีร่างนี้ด้วยไงเนี่ยทุกคนเป็นร่างแบบธรรมดานะไม่ใช่แบบ S บวกแต่ว่าเป็นร่างธรรมดาฮะก็เหมือนกันแหละผมมีสูตรคำนวณไงมีสูตรคำนวณแบบใหม่ฮะทุกคนในการได้ตัวละครนี้มาแบบชิวๆนะไม่ต้องแบบลงทุนไปถึงขั้น หนึ่งพัน นะโอเคฮะงั้นเรามาทำการดูสกิลก่อนนะว่าตัวละครที่มาใหม่เนี่ยสกิลเป็นยังไงฮะมา
Okay.
เปิดเสียงให้พร้อมเพราะว่าไม่มีเสียงพูดด้วย ว้าวเรียกไคโอก้ามาด้วยอุ้ยถือว่าสวยฮะทุกคนสวยไม่ถึงเท่แต่ว่าสวยมาก นี่ฮะเป็นการหน้าถูกกระจกหนึ่งที่ หมดสปินฮะแล้วเต้นรำใต้น้ำเชเดอร์ใต้น้ำทุกคนผมมีปลาอะไรไม่รู้แล้วมีมิโลคาร์ลอสด้วยไงมิโลคาร์ลอสขี่มิโลมิโลคาร์ลอสไปแล้ว นี่ฮะมีวงล้อมมันก็นี่ไงไคโอก้ามาแล้วนี่ไงงับหนึ่งทีไป <laughs> งับหนึ่งทีคือตายนะ เดี๋ยวฮะคือมาแล้ว แล้วก็ลงไปต้มเรียบร้อยฮะทุกคนถือว่าสวยงามเรื่องทุกคนนะถือว่าสวยงามเรื่องเลยนี่นะแล้วก็จะมีร่างธรรมดาด้วยเนาะร่างธรรมดาคือท่าน้ำธรรมดานี่ฮะนี่กับร่างนี้มันก็คล้ายๆกันแหละ ผมมีสวนทุกคนที่ได้ตัวละครนี้มาโดยการไม่ต้องไปถึง หนึ่งพัน point นะทุกคนตอนนี้คือผมมี point อยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบใช่ไหมแล้วเรามาดูนี่ฮะนี่คือผมได้การสุ่มไปแล้วฮะสิบครั้งนะแล้วก็จะได้ประมาณนี้มาสิบ point เนี่ยได้สามเศษนะบวกกับอันนี้ห้าเศษเหลือแล้วไปแปดเศษใช่ไหมแล้วเราก็ต้องมาดูตรงนี้ฮะทุกคนอีกห้าเศษแปดบวกห้าได้สิบสามนะทุกคนแล้วก็สิบสามนะจำไว้นะทุกคนสิบสามบวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบเศษใช่ไหม
Okay.
แล้วก็มาดูนี่เกิดส่วน point เนี่ยได้ทั้งหมดสามสิบเศษรวมแล้วถ้าเรามาถึงตรงนี้เนี่ยเราได้หมดห้าสิบเศษฟรีๆนะทุกคนห้าสิบเศษคือได้ถึงตัวละครนะเพราะงั้นปะนัว <laughs> ถ้านัวแต่งงๆหน่อยเนาะแต่ว่า ก็ชิวๆฮะทุกคนเราไม่ต้องใช้เพชรเยอะแยะฮะ ตอนนี้ก็ได้มาทั้งหมดประมาณนี้แล้ว สามร้อย point แล้วใช่ไหมแล้วก็สุ่มไปอีกฮะสามครั้งโอเคเพชรไม่ต้องกลัวหมดฮะทุกคนเพราะว่าชิวๆไงเนี่ยทุกคนด้านนี้มาด้วยโคตรดีอ่ะเรียบร้อยฮะได้มาทั้งหมดยี่สิบ point ได้มาหมดยี่สิบเศษเรียบร้อยแล้วก็รอการันตีให้ทุกคนหมดเวลาภายในสองวันนี้เนาะผมก็ได้ตัวละครนี้มารีวิวให้ทุกคนดูละขอตัวลาไปก่อนฮะสวัสดีครับผมขอบคุณรับชมครับกดไลค์ด้วยนะฮะ